ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23%จาก 100%เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคผมก็ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดในส่วนของวันนี้หรือว่าวันจันทร์9โมงเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรีนะทุกคนรวมไปถึงนักเตะแพ็คใหม่และก็สิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดนะครับก็มาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับถึง 100,000 sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจก ID กันอย่างแน่นอนครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคนเริ่มที่สิ่งแรกที่เราต้องเจอทุกวันคือในส่วนของ Login Bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับการแจกทองฟรี50ทองแล้วก็ 60,000 GP อะไรประมาณนี้นะครับรวมไปถึงมีแคมเปญคนมีการแจก GP กันเหมือนเดิมคนก็มีการแจกฟรีกันทุกวันอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนะทุกคนรวมไปถึง Special Login Bonus นะครับก็มีการแจกฟรีเป็นไอเทม Up Level หรือว่า EXP Training Program นะครับวันนี้ก็มีการแจกฟรีทุกวันเช่นกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Login Bonus นะทุกคนต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะก็มีเพิ่มเข้ามา1แพ็คเลยด้วยกันนะครับก็คือแพ็คของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดทุกคนหรือว่า Club Selection ของเรอัลมาดริดนะครับก็ตรงตามที่ผมได้ทำการยืนยันไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับแพ็คของ Club Selection ของเรอัลมาดริดนะครับมีมาทั้งหมด8คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยคาริมเบนเซม่าครับทุกคน ติโบกูตัวนะครับเฟเดริโกวาเวเดอันโตนิโอโรดิเกอร์คามาเวนกานะครับ ต่อมาเป็นส่วนของมาโกอาเซนซิโอครับทุกคนนาโชนะครับแล้วก็ดานี่เซบายอนนะครับก็เปิดได้ทั้งหมด3ครั้งเหมือนเดิมนะครับเปิดได้ใครกันบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คที่ถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันนี้1แพ็คด้วยกันนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอีเวนท์ที่มีการแจกฟรีหรือว่าอีเวนท์ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างแล้วกันนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงถึง2อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับเริ่มที่อีเวนต์แรกก็คือเป็นการแจกฟรีของ Item Skill หรือว่า Skill Training นะครับก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับทัวร์อีเวนต์ของ J League นะครับ และต่อมาคือ Challenge Event ของ J League คนมีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับอีเวนต์การแจกทองฟรี50ทองหรือว่า50 eFootball Coin นะครับรวมไปถึง นี่ทุกคน Watch and Get 1,000 eFootball Point นะครับก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมถึง 1,000 eFootball Point เลยกันนะครับสำหรับ Watch and Get ของ eFootball Coppa Italia นะครับเพียงแค่กดเข้ามาที่หน้านี้คนก็กดไปที่ปุ่มสีเหลืองนะครับก็รับฟรีทันที 1,000 eFootball Point เลยด้วยกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ในส่วนของวันจันทร์หรือว่าวันนี้นะทุกคนก็ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับสำหรับนักเตะก็เปิดได้ใครกันบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยทุกคนทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ